เห็ดเผาะถือว่าเป็นเห็ดป่าที่ได้รับความนิยมนะครับมหาวิทยาลัยแม่โจ้และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เขาร่วมกันคิดค้นและทดลองเพาะครับจนเป็นผลสำเร็จ
สำหรับเห็ดเผาะในธรรมชาติใน 1 ปีจะเก็บได้ประมาณ 45 วัน แต่หัวเชื้อเห็ดที่วิจัยขึ้น ก็จะสามารถเก็บเห็ดได้นานกว่า 7 เดือน โดยไม่ต้องมีการเผาป่า หัวเชื้อ 1 ขวด สามารถผสมน้ำรดรากของต้นไม้ ซึ่งนอกจากเชื้อเห็ดจะเจริญเติบโตเป็นดอกเห็ด ยังพบว่าต้นไม้ที่มีเชื้อเห็ดจะเจริญเติบโตได้เร็วกว่าต้นไม้ปกติถึง30%
สามารถที่จะเก็บผลประโยชน์จากการรักษาป่าคือเห็ดได้ 7 เดือนต่อ 1 ปี ทางแม่โจ้เรานะครับทางศูนย์วิจัยเนี่ยได้พัฒนาเชื้อเห็ดเนี่ยที่จะตอบโจทย์มันจะโตกว่าเห็ดโดยทั่วไปนะเกือบ 4 เท่า
ได้นำมารดบริเวณรากของต้นไม้ในป่าหรือต้นกล้าไม้ โดยเฉพาะเห็ดเผาะหรือเห็ดถอบ เห็ดป่าที่ได้รับความนิยมสูง ส่วนนี้คือเห็ดเผาะที่เกิดขึ้นจากหัวเชื้อเห็ด ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าเห็ดเผาะธรรมชาติหลายเท่า ที่สำคัญมีรสชาติดีกว่า